โอ้ย โอ้ยตายกูบัดนี้ แม่นอีหยังมาหลายเถหลานข่อยบ่ โอ้ย ตาข่อยกะไล่อีแม่ เออ แล้วมาบัดนี้ฟังบทก่อนบ่หนักหนา วันใจเพชรพ้นทองน้ำที่มา คือกินเนื้อก้อยขันโซยเส โอ้ยน้อแม่พวกพ่อลุงแม่ป่ายาหันหน้าว่าไว้นี้ ละหมอลำหมู่คณะนี้ผมสิเลือหีดเขาของเก่าประเพณี อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนก่อนละสิลำดอกลงหาน แล้วเอาผลงานมาลำเรื่องเพียงสมองของคนแต่ง มาแสดงอยู่หันให้ชาวบ้านได้นั่งฟัง และตั้งแต่เข้าก่อนกี่มีคนนั่งฟังลำกันฟังไปนำบทก่อนบอลาแสดงอยู่ใน เรื่อง แล้วพวกบ่าวเสียงบ่าวทิศ ผิดกับเฮาเดี๋ยวนี้ประเพณีสมัยเก่า มาฟังลำจังสิบ่มี เราสิลองของ แล้วพวกผู้สาวผู้บ่าวพากันนั่งนอข้อหม้อว่าอยากย่างนอไปใส่ ท่านพ่อใจกระตบมือเอาสวดส
สวดสวดขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ
วดจ้ะ ขอบคุณค่ะ แล้วขั้นพ่อใจกระตบมือบ่ลูกเกือเด้อ เต้น เดี๋ยวนี้เห็นมาแล้วเป็นคือแนวพวกฝรั่งมาฟังลำนำแต่เราขันเมาแล้วบ่อยู่เฉย หมอลำโศกกะบ่ได้บอกให้เศร้าลูกเตยเลยไปใส่เดินก่อนเฉลิมพลสาธิตทั้งสมกี่เดือนเพ็ญ บ่กี่เทนหอดคอน เขา แล้วควรใจเพชรพ้นท้องนำมาเบาพ่อได้เป็นกระจกเงา สาธา เจ้าผู้เมื่อผู้ค่อยเฟียอยู่ลอหานผู้ค่อยเฟียอยู่ลอหานคือไทยบ้านที่ผ่านมา แล้วสำหรับบ้านของเฮา คงบ่เป็นดอกจ้าเพราะว่าเพื่อนศึกษาสูงพวกพ่อลุงเอาอา ตั้งท่ารอ ถ้าฟังเรื่อง หลานขอลงไปเพียงนี้หมดผ้าที่ออกจากไม่ขวัญใจเพชรพ้นน้องเด้อแม่ใหญ่ ยังยินดีรับใช้ มีงานหนา ให้ข่าวลานมีงาน หนา ให้ข่าวลาน เด้อคุณยาย น้อย เด้อ โอ้ ละนา ละนา
สวดสวดให้ แม่ดวงตา ฟ้าประท่านนะครับ รับบทญาบัวสีเมื่อนี้
เออ
นะ
หยัง
โอ้คือสิหาวคักนะ
<laughs> ว่าหาวจังไดเนาะ
<laughs> บอกก็เห็นเจ้าสดซื่นสนอกแม่
หำจ้าง
กันสดซื่นผิดสังเกตตั้งแต่พ่อแม่เท่านี่อยากได้ผัวบ่สู
อันเท่าเอ้ยเพิ่นสิว่าข่อยเว้าเป็น บ่มีบทมีบาทผู้เฒ่าสิมามักเป่ารุ่นน้องดอกก็อ่อนซ่อนเสียงดนตรีเขาจะนี่ โอ้ย
จักแล้ว โอ้ยหัน
รุ่นข่อยนี่เนาะ รุ่นเฮามันต้องเขี่ยวหมากเป็นบ่ดอกเชียวไว้แต่เอา อาชมานั่งไก่เทวนี่เท่านี้ ไว้สมตั้งใจมาหาเนี่ยเป็นอีหยังเนาะ อุ้ยลูกหลานข่อยก็ชมาหลายไปว้าย หลานนี่โอ้ยข่อยอ่อนซ้อนหลานข่อยก็ยังนี่ที่เต่าวันนี้ เอามาหอมจักบาทขนาดหลานยาบ่เห็นจักแยะก็ชีหอมเพื่อเมื่อนี้เราก็ชีหอมมันหมดสุกคนเนาะ สวดสวดจักบาทเท่าสวดสวด หอมมันเมมันมา หอมมันเพียหอมมันตะต้นพี่เรา เอา อุ้ยคำแพงนี้แม่
ร้านแม่ไม่ยาสิมาหอมจังไดยี่เขาเป็นบ้าเบิดแล้วแหม่
เอา มันแมนอยู่บ่เท่า หอมหอมแม่นไปแต่พ่อมันหอดลูกมันผู้ใดบอกมันสั่งลูกดีแม่นบ่ โอ้ยกูหอมพ่อแห้งพ่อมันอีนี่แม่ เจียง
ครับแม่
กูก็เห่าไปฉันเอากูมาบ้านแม่มึงเนาะฉัว
นั่งซะก่อนนะอย่ายืนไรคอยรู้ตนเจ้าว่าเป็นหยังดอก
ให้นั่ง โอ้ยกูจักว่ากูว่าอยู่นะ
เสิร์หน้าเสิร์หลังเจ้านายบัดล่มพุบลงหันกะสิยากอีก
มึงมาอย่างแม่กูมามือนี่
เมื่อนี้นั่น
ทั้งเบาหวานทั้งความดัน300คนแล้ว
อย่าดันมาตั้งพี่เดี๋ยวกองก้นมาตั้งพี่นั่น นางลง
เอากูกะว่าสินั่งดูเดี๋ยวมึงจะเฮ็ดกูแห้งเดี๋ยวเด้อเชียงเด้อ
แม่เมื่อคืนนี่ฝนตกสันเด
เออ
คอยนะว่ากับน้องน่ะสิออกไปต่อเมืองน้ำอยู่ไฮอยู่หน้า
เออ
หน้าบักละ
แม่นครับไอ้
ถ้าหากว่ามีน้ำพอเอากาข่อยก็สิได้เอาไว้แต่หัวปีสันดอกแม่
โอ้แม่ก็ว่าจังสั่นนะเชียงเอ้ย เห็นบ่พี่น้องป้องไปเพิ่นเฮามาบางแรงนั่นฝนตกนอนแม่นบ่ลูก
แม่นแม่
ว้าย แม่ก็อยากให้บางลาไปท่องไปท่าไปเบิ่งหม่องสิเอาก้าเอามุ่งชะตัวลูก
กะจังว่านั่นล่ะแต่ว่าพิมพ์ผ้าไปใส่มือนี่คือจังว่าท่านเห็นหน้าเห็นตา
เนี่ย
ลาแม่เจ้าไปใส่
ท่านมาอยู่แม่อีพ่อ
โอ้ย
บอกไปซื้อยาให้อีหลาหันมาอยู่อีหลาเป็นหวัด
กูมาสั่งแต่
แม่มาเถอะอีหลาเป็นหวัดเบ้าใกล้สิบ่ออกแล้ว
กูมาสั่ง แม่ เอาจังสี่เด้อพิมพ์ผ้ามาบอกพิมพ์ผ้าไปส่งเขาข่อยเด้อขอสิไปเตรียมสิ่งเตรียมของซะก่อน
เออ อันแม่สิแตงมันไปส่งเข่าดอกเด้อเสียงเด้อ
อย่าปากเด้อเอ็นอย่าปากเด้อเอ็น
ไปเบิ่งเด้อ มึงเอาน้องไปน้ำที่หำ
อุ้ย
เออบักลาจังไปอยู่น้ำยาเท่าก่อนคอยเออบ่แม่หยังดอกกูสิบอกอีพิมพ์ไปส่งดอกเฮ้ยมึงอีไปโลดถอดแน่ถอด
คันอีแม่นั่นไปอีพ่อกะอดเอาสักก่อนถ้ากินข้าวพ่อ
โอ้ ย คิดว่าตัวเองเป็นตัวตลกเพราะว่ามองกระจกอันหาเป็นคนสวย
อุ้ยยา ป้า อีแม่ยา
สวยแล้วก็น่ารักอีกด้วยไม่ต้องว่าตัวสวยจะส่งแมวที่ไหน
โอ้ย
อัดมาเบิงสังขารเจ้าของ
ป้าอีแม่มางามแต่อียา
วัน คุณ
พอนพอน
ป้าป้า
พิมพ์ อีพิมพ์
เป้าหมายเฮาคือเมญาอย่าเพิ่มท่าแป้ง
อียาขันนี้แม่ยืมเงินเจ้าอย่าให้แล้วนะแม่เมื่อนี้เด้ออียา
อีพิมพ์ อีหาจีเชียนมึงก็บ่ฟังกูเอิ้นคนเดียว นั่นกูหากว่าตัวเอา
ญา
มึงคนเอิ้นมึงเป็นหยังจังบ่สนอกสนใจฮะ อีหมอกกอกหูมึงหนวกฉันบ่ เป็นหยังมึงจังบ่สนใจกูเดียวเนี่ย มานี่ดูพิมพ์ มานี่มาเว้ากันกับกูซะก่อน
อ่ะญา
เออ
ให้นางเบาก่อน มันบ่กล้าเบาน้ำเจ้า
เป็นหยัง
เบิดและได้ญาเบิดเงินต่อทุน
หนีเด้อ
อย่าเบา
นี่บอ จัก5,000แน่
เนี่ย
มายืมเพื่อ
สู้ สิไปหยังฮะ
เอา
แม่ยา
อ้าวแม่หยัง
มึงว่าจังไดให้กูว่าจังไดพี่เอ็น
ไม่ใช่สีมับหมาเขาจูดกระโพกมาเริ่มเติมตั้มมุกข่อยสิไปลงไฮโล
เว้ยมึงจะเว่าจังสั้น มึงจะว่าจังสั้น
เอาว่าจังได
มึงต้องว่าผู้ช่วยทวินนัดไปธุระสันตัวกับสองกับนั่นพี่ปอบ
โอ้โอ้โอ้
แม่ยา
เว้าไปทั่วทีบทั่วแดน
ตู่บุญคุณแม่ยาเด้อ
เออ
อันมือในพิมพ์ผ้าพี่ธุระไปพี่ผู้นัดให้ยืมเงินจัก5,000ได้แม่
นี่ ขันเว้าแล้วว่าเว้าเรื่องเงินมาเว้าเรื่องคำ
ยืมเฮ้ยเอ็นยืม
อีพิมพ์ มึงเห็นบ้านเหมือนเมืองเบิดบ่เดียวนี่เดือนหกฝนตกแล้วมึงเห็นบ่ฮะ
เอ็น
ผัวมึงไปให้ไปหน้าหน้าที่มึงคือไปส่งเขาอย่าสิมายืมเงินกูมึงสิไปหยัง
เอาแม่ยา
มึงสิไปหยัง ผู้ช่วยทั้งไหนกำนันทั้งไหนนัดมึงก็เดียวนี่ฮะ
เอา เอาแล้วได้เอ็นบาทเอาแล้วได้คันเว้าดีก็เป็นดีเนี่ยเพียงแม่ยา
เออ
ฟังได้ไปยังว่าคนมีธุระคอยมีธุระคอยจังจะไปยืมเงินตัวขอไม่ได้มาขอเจ้าคอยขอเจ้าเมื่อฉันคอยยืมเงินเจ้าว่าคอยเจ้าเจ้ามาอยู่อย่างจักปีแล้วคอยกับเจ้าเป็นเสี่ยวกันเจ้าอยากให้คอยเป็นลูกไผ่ขอไม่เป็นลูกไผ่เจ้าได้ลูกเจ้าคนคอยถามเจ้าแดงคอยถามเจ้าแดงอันนี้ยืมไม่ได้ขอถ้าไม่ได้พอถึงว่าถึงก็ถึงไปธุระไป
ใจขาดตายแล้วเนาะอีแม่ อีแม่เจ้าหายใจแน่
ว้าย
มันสิใจขาดตายก่อนไม่ใช่อันนั้นดอก
อีนี่มึงหันใจเด้มันสิได้โทรเอิ้น1169ละ
อุ้ย
เอากูเว่าความจริงไหมเอ็นให้กูเว่าความจริงเนี่ย
เว้าความจริง
อันมาอยู่นี่หน้าแม่ยาเหลืออยู่ทงหนึ่งต่างหาไรว่ากูได้ลูกได้เต้าว่าสิเส้นเป็นคือกูคือมาเป็นนามสกุลของกูจังแต่กูถามเนี่ยอันตั้มมือนี่กูไม่ธุระกูไม่ยืมแล้วไม่ได้ขอขอไม่ยืมเจ้าขอไม่ได้ขอเจ้าเข้าใจว่าขอไม่ยืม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 
นั่น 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 นั่น
โอ้ยขาดตายจำได้ไหม
Okay.
มึงมาอยู่น้ำกูกูหักกะหาว่ามึงนี่อยู่ดอกพิมพ์
แต่หากว่าจะได้ลูกได้เต้าบานนี้ละ
ได้ลูกไม่เจ้ากะย้อนว่ากูหักกูแพงมึงย้อนว่าลูกกูหักกูแพงมึงนี่ล่ะอันเรื่องเงิน5,000มึงเสียกูก็บ่ว่ามึงสิไปส่วนพ่อใหญ่กำนันผู้ช่วยไปจังไดอีแต่เพิ่นที่จับหัวมึงกับตัวอีหา
แม่
อีกองจองไม่หยัง
แม่ยาเอาเอาละก็สาธุบุญคุณเซียวเซียวกับบุญ
แง่
เอาก็ว่าความจริงเซียวกับจักว่าเซียวเซียวกับว่าบุญคุณเซียวอยู่ตัวข่อย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ไปส่งเขาอีพ่ออยู่ทงหมดเด้อ
ก็บ่ได้ว่า นั่นว่าเนี่ย
ยายายา
อีแม่เด้อเจ้าจะหาไปสลอดเส้นแล่นเด้อ
ฮัน
อ้าว
ยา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 
ฮัน
ข่อยก็คือจังว่าเซียวอยู่ยาอยู่
ไปตบกกหูยาเฮ็ดหยัง
เอาว่าความจริงมากันสิให้บ่เงินบ่ได้ขอได้ยืมสิให้บ่
เอา
กูเฝ้าเพราะแห้งแล้วมันสวยเพราะแห้งเดี๋ยวได้เองเดียวเนี่ยกูบ่ได้ขอไม่กูยืมไหม
เรื่องนี้คือกัน
ความ
เป็นตาหนายเทวัน
อันเลี้ยงไปส่งเขาน้องเคยนี่หลานบ่อึดบ่อยากเป็นหยังบ่ใส่เขาร้านอาหาร
ใส่มันไป
เอ็น
ตามสั่งบ่อึด
ใส่มันไป
เอ็น
ป้า
ไหมนะบ่เห็น
บ่อยาก
เอ็นเจ้าก็เว่าไปทั่ว
ลูกหลานใส่มันไป
เอ็น
หลาย
สวยอยากไปสุขก็ไม่แต่แม่ค้ากูสีดำกูจะไปโคตรพ่อโคตรแม่มาจากไหนกันเนาะประเด็นวะ ถ้ามาพวดมาพวกข้างแท้ถ้ามาพวกจะไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไปจะมาคบเหงลูกเจ้าจะมาไปกับมันตายกับแม่ตายตาย
บอกแล้วไป เออ
พ่อถึงก็สอนบอก
โอ้ย
ลูกเจะของไปให้ไปหน้าฟ้าตกฝนแล้วก็ไปส่งทำแม่ลูกเจะของไปอยากให้มันตายกับไปส่งเขามันทำให้ทั้งนี้กูไม่ได้วันซ้อนแล้ว
นายอีแม่ครับเลยเนาะ
Okay.
มันลูกกูได้หัวซื่อ
อุ้ย
โอ้ย
หัวซื่อ
อีแม่แม่
โอ้ย ลูกกูอยู่แต่ว่าผัวมึงลูกกูก็ตามสร้างผัวมึงเข้าใจบ่มึงอยากได้เงิน5,000มึงจะไปหาขาขาดทั้งไหนกูก็จะให้มึงนะมึงนี่เด้อ
เอา เอา เอามายืมได้ไหมยายยืม
แต่ว่ามึงไว้เกียรติกูแน่
เอา
มึงเห็นบ่พี่น้องป้องไปเพิ่นมาเบิ่งนั่นเพิ่น FC เฮาจำไหนมึงอย่าเว้ามึงอย่ามาตบหัวกูนะกูเป็นแม่มึงหนา
เอากะหูอยู่แม่ก็เป็นเซียวอยู่ตัวว่าเดี๋ยวว่าเล่นแม่
เอาอียาเจ้าสิให้เล่าอีหลีบ่แล้วเจ้าบ่ให้อีพ่อเล่าไปส่งเขาอีพ่อ
บ้านใดเขาก็ฮู้เด้อว่ากูนี่เท่าบัวสีเด้อ
โหโห
จำไว้นะ
เจ้ามาจากไหน
ไปส่งเข่าผัวมึงลูกกูก็ตามสร้างผัวมึงหลานกูกูว่าให้ไป
เอา ปาด
เมื่อนี่กูก็สิไปวัดคือกันเพิ่นฉลองพัดโยดพระคู่
เอาเจ้าไปวัดขอยก็จะไปธุระคือกันนั่นหลักไปครับผู้ช่วยกันแล้วกันไปเอ็นก็บอกฟาดคุณจะไปยังส่งเขาลูกเจ้าของก็ไปส่งกับมันตายทำไมไม่อยากเสียแตกแดกนะไป มาจาก2,000ก็เอาดอกแม่ย่า2,000 2,000ก็
เอาอยู่ในนี่5,000มึงลองนับมึงดูมึงกล้านับคือกูบ่ มึงกล้านับบ่
ก็บอกกล้านับแม่ย่าเป็น
เอาไปนับในเฮือนไป
เอาจังสี่บ่แม่ย่า
เออไปหาจีซีนมึงไปไว้อีกองจอง
ขอบุญขอบ ไปเอ็นได้แล้ว ได้แล้วเอ็นบ้านเจ้าไปทาเขาอยู่ดังเด้อเพราะช่วยสวิน
คน
เอาสวินแกจะไปบอกกำนันพงเด้อเจ้าไปรัดขออยู่ทางผุนเด้อสวิน
อีแม่เราเป็นตานายแต่นอล่ะ
คนน่ะ โอ้ยอีหากองจองเลย
จักล่ำเรื่องหยังกูคือเป็นงงงมือนี่
อีแม่
เอาจักสั้นละยาเอ้ยขอเฝ้าไปก่อน
อียาอีแม่เราคือเป็นจังสั้น
มึงบ่รู้บ่ว่าเขาล่ำเรื่องอย่างบ่อีเอ็น มึงคิดเบิ่งถออีพิมพ์ซ้ำนั่นเถ่าบัวสีสีจักปีมึงว่าไม่แม่นบ่เถ่า
อีแม่เราคือเป็นจังสั้นอียาผู้ใดสิไปส่งเขาอีพ่อบัดตานี่น่ะ
เอา อีหลากะยะไปนั่งเป็นใคร บักลากะยะไปอุ้ยเว้าไปเว้ามากคืออ่อนช้อนหลานข่อยแท่นหมูเจ้าฉันดิ
สิไปหอมแก้มหลานอีกได้บัด บ่กล้าละหอมแก้มหลานไม่ยิ่งเหมือนไม่ยิ่งเป็นไข่ปะนะ
นางเอ้ย แม่สิไปวัดไปว่าน้ำเพิ่นดิสิไปเก็บม่อนมะเขือม่อนจักสิไปวัดสิ
ยาเว้าอันนึงแล้วก็เว้าอีกซะ
แม่หยังอีหยังลูก
ถ้าไปวัดก็จะไปเอาจานวัดถ้วยวัดมาเด้ออีหล่ายะข้านล่างตัว
แน่ นี่หาบ่หาว่าเนาะ
กองจุ่มคือมีแต่ว่าวัดอย่างเดียวแม่อียา
หาบ่หาว่า
วิ
อีนี่แม่บ่บัวสีตัวนั้นผู้ใดว่าบ่วัด
นั่น ไปตัววัดอีกแล้ว
ว่าบัวสีก็มีแต่อยู่นี่ จังว่าบัวสีก็มีแต่
วิ แซ่ไว้เต็มกะละมังอยู่มาหั่นล่างอยู่มีแต่ว่าวัดอย่างเดียว
ยามาแต่ไหน
เอาแต่แนวกินบ่เอาถ้วย
เอาใส่ถุงมาไม่ต้องเอาถ้วยเพิ่นมา
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสังขาราบ่คงมันรูปน้ำขันบ่คงเที่ยง โลกนี่บ่มีเพียงยังไปน้ำอยู่สู่เมื่อมาคือข้ามอยู่เคืน คืน เคยมีสุขลาบเลื่อนยังไม่แก่แวเก็บเป็นเอ็นแล้วเคยจมสั่งมาฟูแนมเบิงนางสั่งมา ยน หลานไปว่าเป็นตะวันซ้อนเจตัวนี้ แม่เอ๋ยแม่ อยู่ทั้งหัวแม่นผมเผาเคยดำเป็นสีเทายับไว้ลาสั่งมาเปลี่ยน การไปมาก็มิ่งเวียนนั่งอยู่เฮือนปั่นอยู่ทำตามัวสำยางกะเซ แล้วมีแต่แนววานเปขึ้นสื่อว่าชลาการทรมานเฮหนบ่อยากชนก็จำห่าง บ่อยากฟังการจำพ่อสิขอภัยละเด้ เมีย สังขลามันพาแผ่ รูปน้ำขันที่แตกมังเหลือเพียง ลาง ละแม่ละเยอะน้ำเหลือเพียง ลาง ละแม่ละเยอะน้ำน้อคุณยาย น้อ โอ้ยละนาม
ค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพวงมาลัยงามๆของคุณพี่คนสวยพี่น้องบ้านจานค่ะ ล่าสาวลำดวนมาเอาฟืนตาเศร้าเลยเว้ามัวอยู่กลางดอน คิดอ่อนซ้อนน้ำเสียง นกอ้อยโมกา เบา ลาเสียงห่วงห่วงอยู่หัวดอนนุ่นแต่หน้าลุงลากาแป เตยเว้ยห้องเหียขาคู คือไรเด้ คือชีวิตของกูเกิดมาจนแก่เฒ่าแฟนสิเว้ากะบ่มี ลาเกิดมาในชาตินี้คงเป็นโสดไปถึงตาย ใจสิไว้ปัดยามคิดอายทิดเอ่ยไปสน น้อง ลาหากลำดวนสิพาใจเข้าในห้องเรื่องหันทองบ่ต้องแต่ง ลาขันนักน้อยดอง เรื่องเงิน แบ่ง น้องบ่ น้อง โอ้ โอ้ยละนา มื้อนี้ ฟ้าก็ครึ้มมาอีกแล้ว แต่ว่าฝนตกแห้งแต่เฮ็ดออกหลายเด้อบาดนี้อันได้ฟื้นเมื่อยเก็บฟื้นก็แม่นมาได้หลายแล้วบ่แปน
เออ
เป็นจังไดได้
อุ้ยสูจะมาเฝ้ามาฟังแต่สู้เพราะว่าฝนมันตก
หลายบ่ฟื้นน่ะ
เต่าป่าหลังมันมีดองเต่าของน้องนั่นมันแตกต่างเต่าป่าละมีหัวมีหางเต่าน้องนางหัวหางกะบ่มี เต่าป่าหากินเพียกินมันส่วนเต่าน้องนั้นหากินแต่ตอนเจเลย <laughs> สู้บ้านนี่กูได้ฟื้นสู้ได้ฟื้นบ่
ป้า มีความสุขคักเนาะ
กูว่าฝนตก
ได้มาป่ามาดงจะมันมีความสุขคักเนาะ
อีลุ่มพุ่งว่า มาโขกมาป่าซะมาแต่งตัวงามแท้มิตรผู้จบจบงามงาม
ห่วยเนาะก็บ่เห็นมีผู้ใดมาเว้ามาคุยบ่พอผู้ใดจักคนแต่ว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่า อันผู้บ่าวเก่าน่ะแหมแต่ว่าเพิ่นก็มีลูกมีเมียไปแล้วล่ะ
บุ้ย
ได้ยินว่าเพิ่นมาออกมาหน้าอยู่เด้
ตี
เห็นเพิ่นย่างผ่านบ้านเฮาดอกหว่า
เนี่ยจอบเบิ้งผู้บ่าวอยู่จ้ะนี่
มันก็ล่อล่นอยู่แล้วเนาะว่าเพิ่นสิมาทางเฮาบ่แต่ว่าเป็นหยังดอกมื้อนี้เฮาเก็บฟืนได้หลายแล้ว
เฮ้ย บ่เป็นมาหรอก
เฮาไปหาเห็ดวางแถวหน้าแล้วจ้ะ
เขาไปเคลียร์เหตุทางผุ่นเบิ่งจะเข้ากันน่ะ
บัดถ้ามันได้ตื่มกัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ฟาดแม่หยังนี่
เงินตัวบ่หูจักเงินสบอก
เออกะจังว่าเงินน่ะล่ะหูจักอยู่ว่าเงินอยากถามเสร็จเด้
FT FT เขาเอามาให้มีไหมอ่ะมี FT ไหมอ่ะมีไหมอ่ะ
บ่
เออ FT
จะสิมาแอแฟร์คือหลายตัว
มากลางโคกกลางป่ายังมี FC อยู่เนาะ
บ่น้ำยาเขาส่งมีลูกมีเมียนี่เนาะ
เดี๋ยว
เอาเป็นมาอย่างไร
เรานำจะคำสองคำแน่สู
เฮ้ย
เห็นว่าเขาก็คิดฮอดเจ้าของอยู่เด้อ
เฮ้ยคิดฮอดลูกฮอดเมียอยู่บ้าน
กะยาแล้วเนาะคือหอดก็มีลูกมีเมียแหละแม่เนาะ
ออกจากเครื่องจากคลั่นกับบ่มีลูกมีเมียได้ล่ะ เดี๋ยวก่อนลำด่วนน้องสิเมื่อเฮือน ฟังอ้ายก่อน
มากับมือส่วนแล้วเนาะจะเป็นมือไหวให้ละก็ได้
จัก
จังสี่ตัวเห็นผู้สาวจบๆงามๆบ่ได้เด้มันจากส่วนจากบายเลย
โอ้ยก็เงียบๆไปเนี่ยเอา
ลานางเอ้ยเป็นอย่างนอคือบ่เอาคู่ซ้อนไว้นอนรวมห่วมเตียงนอนน้
โอ้ยมันยังคือหอดผู้เบาเก่าอยู่นี่ล่ะ
จัก
ำเจ้าคือบ่เอาผัวจะเกลือบ่อยากมันตันบอกโอ้ย เอามาเป็นตาสั่งเต็ม
เอาเกี้ยเห็ด
โอ้ยก็เคลียร์ไปทางอื่นแน่นอน
จักหลาบัดเทื่อกูพ่อเห็ดไข่หำพาคือเขา
พี่บุญเมสิขอเว้านอเกียง เกียงแยกสองเปียงทางหัวใจ ขอโทษเด้อยาว่าชายจังไร ปากไว้นอหาเรื่อง
ปากกับข้าอยู่ดอกมือไว้นี่
ผิวเรื่องเรื่อง บายเนี่ยสู
เฮ็ดคือหลายถั่ว
แล้วเจ้าจู่ไรเด้อถือไม่หน้าสามกูได้นี่
นาย
พี่อยากไปนอนคันคือสิมันแท่นอหา
อ่านไปคือ
แก้มเจ้าสีปาลา โอ้ยหามือเอ้ย มึงคือสั่นแท้มือเหลืออีกน้อยเดียวก็ถึงแล้วมึงคือโบยื้อให้มันถึง แก้มเจ้าสีปาลาพวงบักโตม โอ้ยเห็นว่าก็บ่ให้มันถือดอก
จักแล้วเนาะก็ตกใจเนาะแต่ว่าผู้สาวแก่บ่เคยมีผู้ใดมาต่อยจักเทื่อ
ห้องกองน้ำ จังไดน้อเบาปีเสียงสิได้ปั๊ม
นั่นจังสั่นน่ะบอกเราว่าบ่ให้เฮาหยับ มันบ่สั่นแล้วได้แขนหนึ่ง
ซ้อนต่ำต่ำคำสูงสูงเห็นสาวงามหรือมัวดเมียโอ้ยน้อลวงโอ้ยเก่ามาอยากป่าซ้ำ สั่งลายเด้อสั่งลายมันเว้ายำแรงง่ายปล่อยแสง ลำดวนจ้า
จ้า
จังสั่นได้ไหม
ถ้าในเดือยามแรงพี่สิไปอยู่ซอละโอ้ย
มาอ่านกินกันได้เลย
สูง ว่าจังได้คนใครโอ้ยโอ้ยละนา ละนา
อันมื้อนี้เอ่ยพิมพ์ผ้าไปใส่อีกคือจะมาขาดลาดมาพี่ ว่ามาตรงหน้าคือมาหอดพี่ละบาดนี่
โอ้ย เจ้าหอเขามาหลายบ่
โอ้ยก็หอมาแต่พ่อกินไปกินมันล่ะเนาะ ผู้ใดสิได้หอมาเพื่อผู้อื่นแหม
โอ้ย มันผสม จิตใจตั้งตัวนี่เนาะว่ามันเพิ่นสิห่อเขามาหลายอันอีเสือบักกะแรงดำอยู่เฮือนกับบ่มาส่งหอดเขาอีแม่เอ้ย นี่แหละมองคอยศูนย์
สิปีลำเศร้าปีลำหรือว่ามาจากเทือเนาะผู้ใดสิได้หอมาเพื่อหอมาเพื่อกระโบดทิมทนแล้ว
มึงเด้อ เอาจังสิมาเอาฟืนนะพ่อหรอบ่
ก็ได้หลายแล้วล่ะแต่ว่าสิไปหาเห็ดทั้งทงผลอยู่ปัดมาก่อนขาดลาดมาจังใดเด้อ
แต่ว่า ลำดวน
ว่าจังใด
อันขอบอกอันหนึ่งน้ำแน่
เอาว่าสู่ฟังดู
อันถ้าสมมุติว่าเนาะ
สมมุติมันบ่นี่
สมมุติเนาะส
สมมุติค่ะ
มมุติว่า อาจจะได้ลำดวนไปเป็นเมียน้อยสิพ่อใจเอาอายเนี่ยบ่ ได้บ่เนาะกูบาดนี้เนาะ
บ่ค่ะสวดเบิด
บ่ ใครโยอันเขาสี่ใส่ผู้อื่น
เดี๋ยวติดต่อให้
ละ บอกก็บอก
ว่าจังไดก็อายผลมี
ถ้าสมมุติว่าอายนี่ อยากได้ลำดวนนี่นะ ไปเป็นเมียน้อยสิพ่อใจเอาอายเวลา
ว้าย
เนาะสู
บอกตานายแต่บาทนี่
วิตานายจังไหนเนาะสู
คนพ่อหน้าบาปพ่อผืนแหม่
เอาก็ความหาตะกี้แต่ก่อนก็ยังคิดพ่อคิดหอดอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยนอกขันอยากเป็นหน่อยคนบ่อยู่จนเฒ่าจนแก่ปานนี้เด้อ
นี่ต่อไปก็จังค่อยขยับเป็นไงสั่นตัว
อยู่จนจะได้จี้ถิ่มซื่อๆเลยทีเดียว
บ่ได้กีดอก บ่ได้กีแน่นอน เฮ็ดจังไดก็บ่ให้กีบ่ให้กี เนาะ
อืม
ไผสิให้กีเนาะอีแม่เนาะเสียดายแท้
พี่เสียงเอ๋ย ศาสตร์ว่ามีเมียแล้วจะมาเซลให้เสียทาง
แซวแน่บ่ได้บอก
ตั้งแต่ก่อน บอกให้สู้คือบอกกล้ามาตอนนี้คิดจังใด
เดี๋ยวนี้กล้าแล้วเด้ล่ะเดี๋ยวนี้กล้าแล้ว
พี่เสียงเอ๋ย ปากว่าหักน้องใดไผสิเสือแนวเมียมี
เสื้อโลกแน่เนาะสู
คันแน่จริงกับป๋ามาสติล่ะ
เออ
อีหลีบ่
กล้าบ่ล่ะกล้าบ่
ฮะ
ใจไหมใจไหม
ป่าสาตีอยากควงแขน จังแม่นของโบราณ เว้า
เนี่ยเฮ้ย
พี่เสียงเอ้ยเอามือไว้ดีๆเนี่ยพุ่นเอาเหน็บถุงไว้เนี่ย หรือสั่งเมีย บ่ลงลอ ยกับยายเท่าคือคนเขาเว้าว่า
เดี๋ยวให้เบาความในใจจักบาทเนี่ยต่อมันอดกลั้นมาโดนแล้วมันอยากเว้ามันอยากเว้ามันอยากเว้า
เว้าโลดเว้าโลดเว้าโลด
เอาเอาสันเว้ามา
เว้าเรื่องเสืออีเสือบักกะเลื่อนกระแลงดำเฮือนน่ะบอกโอ้ยจะมันข่อยสั่งมันหลายเด้อเดี๋ยวเห็นหน้าเนี่ยข่อยก็บ่อยากเบิ่งพุ่นล่ะข่อยสั่งหลาย
พุ่นเพิ่นเว้าพื้นเมียเพิ่น
ถ้า จังซี่น่ะบอกว้า
จักสิก็ว่าเป็นเนาะ แม่นแล้วเห็นไม่มักหนาบ่ได้เว้าเอา ลาธรรมดาเอาเมียมาเลี้ยงยามันนักเป็นจังสันพี่เสียงนั้นให้คอยทน อย่ากังวลทางสู่สิไปสอน สอนผู้ไม่ พี่เสียงเอ๋ย
จ้า
เป็นพ่อห่างยามใด
ฮะ
ไปหานางจังคอยเว้า เอามา สอน แม่ละคำสอ ใส่ห้องหอ โอ้ ย โอ้ยเด้ นอ
ว่าจะไดก่อ
ขั้นพี่เสียงแน่ใจอีหลี พี่เสียงก็ไปป่าเมียมาหรอเด้อ คันอ้ายเป็นโสด รับด่วนจากสีเอาสนอก คันมีเมียอยู่ก็คุยกันไปจากสีละเบิ่งกันไปนี่ล่ะ
นี่แสดงว่า ถ้าอ้ายกลับมือเฮือนเมื่อซ่านนี่ อ้ายไปปาอีเสือบักกะแลงดำอยู่บ้านพิมพ์ กลับมาหาลำดวน ลำดวนสิรับอ้ายเป็นสู่เป็นแฟนแม่นบ่
สั่นแล้วจะมันมือไว้คักเนาะ อย่าสิสวดลวดเลยติล่ะ
อยากรู้ความจริงจากใจเธอเนาะสู
จ้า คันว่าไอเป็นโสดแล้ว ลำดวนกสิรับได้อยู่แต่ว่าตอนนี้อยากอายบ้านอยากอายเมืองเพิ่นคันสิไปญาติเพิ่นมากก็ได้เนาะ
ถ้าจังสันกับมือเฮือนเมื่อซันเดี๋ยวเขาจังว่ากันไปมื้อนี้อ้ายสิไปส่งปลาไป
โอ้สิไปส่ง